ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าหาดของโมเมนต์รีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านหลังที่ตรงกับ หาดตรงนี้ที่สุดเลยนะคะ นี่ตามมาเลยค่ะ เดินจากหน้าหาดมานะคะนี่ดูบริเวณรอบๆที่นี่นะคะ มีบ้านทั้งหลังใหญ่แล้วก็เป็น บ้านแฝด ก็เป็นเหมือนเป็นห้องเป็นโรงเหมือนแนวประมาณโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหลายโซน ซึ่งรองรับ นักท่องเที่ยวได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ นี่มีสระว่ายน้ำด้วย แล้วก็มีสถานที่ที่ใหญ่มากเลยค่ะ รับจัดปาร์ตี้งานเลี้ยงสังสรรค์ได้เลยค่ะ นี่ สระว่ายน้ำใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่โซนอาหาร คือรับแขกได้เยอะเลย เดี๋ยวไปดูบ้านหลังที่ตรงกับ หน้าหาดเลย นี่ค่ะ อยู่ที่หน้าบ้านดีนะคะ หลังนี้เลย เดี๋ยวเบอร์โทรแล้วก็ราคานะคะ เราจะลงไว้ที่ ในรายละเอียดของคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ด้วยในคอมเมนต์ปักหมุด แล้วก็เดี๋ยวเบอร์โทรเราใส่ไว้ที่ชื่อคลิปเลย บ้านดีนะคะ จะอยู่ได้6ท่าน เขาแจ้งมาอยู่ใน6ท่านนะคะ ยังไงก็โทรถามไปที่เบอร์โทรที่เราจะลงไว้ให้นะคะ เพราะว่าอันนี้เรามารีวิวให้ดูว่าบ้านเป็นยังไงห่างจากหาดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ของโมเมนต์รีสอร์ทเรารีวิวไว้หลายหลายคลิปนะ เดี๋ยวเราใส่ไว้ท้ายคลิปเราจะใส่ลิงก์ ไว้ให้ทีหนึ่งละกัน นี่เป็นชั้นล่างค่ะ ชั้นล่างไม่มีห้องนอนนะคะ แต่เราก็สามารถนอนรวมกันได้ <laughs> นี่ค่ะ ก็จะมี โซนทำอาหารนั่งเล่นนะคะ นั่งชมวิวทะเล คือนั่งตรงนี้เรามองเห็นทะเลเลย เปิดประตูไปนี่มองเห็นทะเลเห็นคลื่นเลย แล้วก็สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เลย เขามีอะไรให้มั่งเรามาดูกัน มีตู้เย็น นี่ค่ะ ตรงนี้มีที่ล้างจาน กระติกน้ำร้อน ซิงค์ล้างจานนะคะ ก็มีประตูออกไปข้างหลังได้ แล้วก็มีประตูออกไปด้านข้าง แล้วชั้นล่างเนี่ยค่ะจะมีห้องน้ำ เดี๋ยวปิดก่อนเขาบอกว่าระวังสุนัขจรจัด เราควรจะเก็บรองเท้าไว้ข้างในด้วย <laughs> ตามไปค่ะชั้นบน ชั้นล่างเหลือห้องน้ำให้ดูห้องน้ำ นี่ค่ะห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นไหมไปดูกัน อันนี้ชั้นล่างนะคะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะชั้นล่างเดี๋ยวไปดูข้างบนนะคะ คือมาทะเลนี่คงไม่หาน้ำอุ่นแล้วอะ <laughs> คือโดดลงแต่น้ำน้ำน้ำ เดินบันไดระวังหน่อยนะคะเป็น บ้านแนวแบบเป็นพื้นไม้ นี่ค่ะพื้นไม้ เดี๋ยวเราดูห้องด้านขวาก่อน นี่ค่ะ ก็จะบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติเตียงก็จะไม้ไม้พื้นห้องก็จะเป็นไม้ไม้นะคะ มีตู้ให้ ค่ะ นี่ ห้องแรก ไปห้องถัดไปค่ะ มาทางขวาก่อนเลยแล้วกัน นี่ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวห้องใหญ่เลย แล้วก็มีห้องน้ำข้างบนนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ นี่ ตืดตืดตืด ไหนคะ มีสบู่ แชมพูให้นะคะโหห้องนี้ใหญ่มาก แล้วก็มีระเบียงนั่งชมวิวทะเลเลย เห็นวิวสระน้ำวิวทะเล การตกแต่งเขาก็จะมีกลิ่นไอทะเลเข้ามาในห้องด้วยนะคะก็จะเป็นสีฟ้าๆนี่ค่ะนั่งเล่นได้เห็นสระน้ำเห็นไหม เห็นสระน้ำเห็นทะเลเลย เราไปดูห้องถัดไปค่ะ ห้องกว้างมาก มี3ห้องนอนนะนอนห้องละ2คน ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมมีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกันก็คือชั้นล่างอ่ะจะมีห้องน้ำ1ห้องนะคะ แล้วก็ชั้นบนจะมีห้องน้ำ2ห้องซึ่งเป็นห้องรวม1ห้องนะชั้นบนแล้วก็จะเป็นห้องที่อยู่ในห้องใหญ่ ก็จะมีห้องน้ำทั้งหมด3ห้องเยอะมากห้องน้ำ3ห้องแล้วก็ห้องนอน3ห้องนะคะ มีห้องอีกห้องนึง ใหญ่มากค่ะ เหมือนอยู่บ้าน เหมือนบ้านหนึ่งหลัง นี่ระเบียง มานั่งดูดาวตอนคืนก็ได้นะ นี่ท้องฟ้าสดใส ได้ยินเสียงคลื่น มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นค่ะ เสียงคลื่นเข้ามาในกล้องเราไหมคะเนี่ย เหมาะกับการพักผ่อนมากเลยนะคะ แล้วก็ มีพื้นที่ให้แบบทำกิจกรรมปิ้งย่าง นะ อยากเป็นครอบครัวพาเด็กมาวิ่งเล่นนี่นั่งมองชมทะเลชิลๆ เดี๋ยวเรา วันนี้เราจะรีวิว3หลัง เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ท้ายคลิปนะ เป็น playlist ของ Moment Resort อีกทีนึง เดี๋ยวรอไปคลิปถัดไปนะคะ อยู่ที่ลืมบอก รีสอร์ทอยู่ที่ระยองนะคะ โซนมาทางแกลงแหลมแม่พิมพ์นะคะ ยังไม่ถึงแม่พิมพ์ดีอยู่ระหว่างช่วง แกลง ก็คือมาทางแกลงอะแล้วก็เหมือนกับว่ามาผ่านทางสุบ้านเพสวนสนมาก็จะมาเจอโซนนี้ก่อนที่จะ ถึงแหลมแม่พิมพ์นะคะ สามารถเอารถมาจอดหน้าบ้านได้เลยนะคะ มีที่จอดรถกว้างมาก บริเวณรอบๆก็ มีพื้นที่ รอบๆนะคะ กว้างมาก จัดกิจกรรมปาร์ตี้ได้เลยค่ะ บ้านดีนะคะ